สวัสดีทุกคนวันนี้มาถึงช่อง Fatimee Channel วันนี้นะทุกคนฟาติมีจะพาทุกคนมากินขนมสี่รสชาติด้วยกันสี่แล้วนะ รสชาติแรกก็คือเผ็ด รสชาติที่สองก็คือหวานขนมที่หวานรสชาติที่สามก็คือขนมที่เปรี้ยวอุ้ยเปรี้ยวเปรี้ยว และรสชาติที่สี่คือขนมที่เค็ม สี่รสชาติเนี่ยฟาติมีได้ไปซื้อมาแล้ว ซื้ออย่างละหนึ่งทุกคนเพราะว่า ขนมชาติสามว่าขนมเนี่ย สี่รสชาติเนี่ย ขนมไหนที่หายากที่สุดนะคือขนมเผ็ดเอ้ใช่คือขนมที่เค็ม หวานเปรี้ยว เผ็ดเนี่ยหาง่ายมากแต่ขนมที่เค็มอ่ะมันหายาก ฟาติมีก็เลยเลือกขนมนี้มาแทน ขนมเนี่ยมีชีสเยอะก็คือเป็นผงชีสซึ่งฟาติมีเคยกินผงชีสแล้วมันแบบรู้สึกว่าเค็มๆยังไม่รู้ว่าผงชีสมันเน่าหรือมันบูดอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่ว่ารู้สึกว่ากินชีสเยอะแล้วมันแบบ โคตรเค็มอ่ะทุกคนก็เลยแบบลองสั่งมาดูแล้วกันเราไม่ใช่ลองสั่งสิลองไปซื้อมาที่ร้านนะฮะว่ามันจะเค็มขนาดไหนนะฮะทุกคนแล้วก็ก่อนที่ฟาติมีจะพาทุกคนมาดู ว่าขนมอะไร ที่มันโคตรรสชาติที่สุดเลยนะ คือขนมอะไรกันอย่าลืมกดตามช่อง Fatimee Channel ด้วย คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเลยทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าสีรสชาติเนี่ย ขนมไหนจะอร่อยที่สุดและขนมไหนจะโคตร แย่ที่สุดสำหรับฟาติมี และถ้าทุกคนได้ลองกินขนมแต่ละขนมเนี่ยก็จะรู้ว่ามันอร่อยจริงๆนะทุกคนก็อย่าลืมตามช่อง Fatimee Channel นะทุกคน ก็วันนี้ไม่มีฟาเดียให้ทุกคนกับฟาริซ่า ก็ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าไม่มีฟาเดียกับฟาริซ่าฟาริซ่าฟาริซ่าไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มีนะ ฟาเดียกับฟาริซ่ามันอยู่ข้างนอกทุกคนมันไปกินมาม่าเดี๋ยวพาทุกคนไปแอบดูกันดีกว่าว่าฟาเดียกับฟาริซ่ามันกินอะไรกันอยู่ เดี๋ยวก่อนที่จะทำคลิปสีรสชาติเนี่ยเรามาดูเขาทำอะไรกันดีกว่า ก็เป็นไร ไปทุกคนไม่เจอสองคนนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเรามานั่งทำคลิปดีกว่าเดี๋ยวมันจะแบบหมดเวลาที่เราต้องอดกินนะทุกคน ก็ จะบอกก่อนว่า กว่าจะทำคลิปเนี่ยมันนานมากทุกคนเพราะพยายามหาของที่ว่ามันที่ทำคลิปมาตลอดแต่มันก็คิดไม่ออกอ่ะก็เลยคิดได้แค่นี้ จริงๆอ่ะขนมหวานอ่ะจริงๆก็จะซื้อไอ้พวกขนมช็อกโกแลตแต่ว่าร้านนี้ร้านเขาอ่ะหมดก็เลย ซื้อนี่มาแทน ได้ไอ้นี่มาแทน นะทุกคน แล้วก็ นั่นแหละได้นี่มาแทนเฉยเลย ก็งงกับตัวเองเหมือนกัน ขนมช็อกโกแลตที่ร้านเขาอะมันหมดก็เลย ไอ้นี่มาแทนเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่าขนมอะไรจะอร่อยที่สุดนะทุกคน แล้วก็ จะบอกว่า ไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยนะ ก็3-4 วันแล้วที่ไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่ถ่ายคลิปล่าสุดก็คือนี่มันทุกคน แต่ทุกคนอยากรู้ไหมบางคนหลายคนถามนะว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปสลับร่าง สลับร่างอะอยากสลับแต่ว่าถ่ายไม่รู้กี่เทคอะมันก็เป็นอะไรไม่รู้ของมันแล้วก็อารมณ์เสียกันก็เลยไม่ได้ถ่ายกันนะขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างวันไหนที่จะถ่ายคลิปสลับร่างก็เดี๋ยวจะทำให้รับรองคลิปสลับร่างสนุกยิ่งกว่าคลิปไหนอีก จริงๆแล้วก็คลิปหน้าที่จะทำนี้ก็ยังไม่ได้วางแผนทีนะก็จะเซอร์ไพรส์ด้วยว่าจะทำคลิปอะไรให้ทุกคนได้ดูและลองคลิปหน้าเนี้ยสนุกยิ่งกว่าคลิปไหน อาจจะสนุกยิ่งกว่าคลิป สลับร่างก็ได้นะทุกคนโอเคทุกคนเรามากินกันดีกว่าคุยเรื่องอื่นมาเยอะแล้วเรามากินกันดีกว่าทุกคนมันคันปากอยากจะกินแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ขนมไหน ที่ฟาติมีจะได้กิน ก่อนแรก ฟาติมีอยากกินขนมนี่ก่อนนะ เนี่ยอยากลองกินขนมเค็มก่อน เค็มไม่ค่อยน่าอร่อยเพราะว่าฟาติมีไม่ค่อยชอบกินขนมเท่าไหร่ ตอนเด็กๆมันชอบแต่ว่าตอนโตมันรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นอะไรไม่รู้อะ นะ ก็รู้แล้วทำไมเพื่อนถึงไม่ชอบกินชีส เพราะว่ากินอันนี้เองอันนี้บางคนก็ไม่บางคนก็ชอบกินชีสนะทุกคนมันคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน แต่ทำไมคนแอบชอบทำไม เพื่อนกับกูชอบคนเดียวกันวะไอ้ ยะ เดี๋ยวเรากินนะ มันออก ขนมเนี่ย สำหรับฟาติมีคือ มันออกเค็มนิดๆนะ มันออกเค็มนิดๆเหมือนแบบเก็บมานานอะแล้วก็ มันก็ออกแบบหวานๆหน่อย หวานๆกับเค็มๆมันออกกันสองอย่างสองรสชาตินี้มันผสมกันเปล่า ส่วนเผ็ดๆกับ เปรี้ยวๆนี่ไม่มีเลยนะนี่มีแบบอันเนี้ย ถือว่าเป็นขนมเค็มนะก็ถือว่าได้อยู่เค็มอะ ถือว่าขนมเค็มที่มันก็อร่อยดูนะทุกคน ลืมเลย ก่อนที่จะถ่ายคลิปถ่ายขนมเนี่ย อยากบอกทุกคนว่า ฟาติมีไม่ได้มีเงินที่จะไปซื้อขนมที่เผ็ดที่สุดในโลกไปที่เปรี้ยวที่สุดในโลก ให้ทุกคน ได้ดูเหมือนกับยูทูบเบอร์ชื่อดังทุกคนนะ แต่ถ้าทุกคนอยากให้ Fatimee ลองทำเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็มาดูกันได้ยินนะทุกคน Fatimee จะได้มีเงิน ไปทำงานไปทำอะไรก็ได้ ที่ Fatimee ทำ YouTube เนี่ย เพื่อจะช่วยให้ได้รายได้จากครอบครัว แต่ก็ไม่ใช่แค่ว่า แต่มันก็ไม่ใช่แค่ว่าแบบ แค่ YouTube อย่างเดียว มันก็มีหลายอย่างอีกที่ไม่ใช่แค่ YouTube ที่ช่วยกันนะ เดี๋ยวเรามากินขนมกันดีกว่าทุกคน อันนี้ไม่รู้ที่ในเมืองมีไหมนะ น่าจะมีแหละในเมือง แต่ว่าขนมบ้านนอกอย่างเงี้ยอร่อย แต่ว่าก็เค็มๆอร่อย มันชีสติดมือ ก็ถือว่า อร่อยเหมือนกันนะทุกคน อ๋อ ต่อไปนะที่จะเลือกเลย ขนมหวานกับขนมเปรี้ยวอ่ะ เราจะเก็บเป็นที่สุดท้ายแล้วกัน เพราะว่า ต้องกินขนมเผ็ดกับเค็มไว้ก่อน เพราะว่าสองรสชาตินี้มันแบบค่อนข้างที่ว่าแบบ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ยิ่งเป็นขนมเผ็ดนี้ โอ้ ขนมเนี่ย เบนโตะ ทุกคนอาจจะคิดว่า มันไม่เผ็ดนะ Fatimee มาทำไมอ่ะ แต่สำหรับ Fatimee นะ มันโคตรเผ็ด ว่าขนมเนี่ยเบนโตะเนี่ย Fatimee กินไม่ได้ แต่ว่าฟาเดียมันกินได้ แต่ Fatimee ไม่ชอบกินขนมนี่เลย มันเผ็ดยังไงไม่รู้จักจากลิ้น Fatimee อ่ะ เวลาลิ้น Fatimee โดนของเผ็ดเนี่ยแบบเนี้ยขนมเบนโตะเนี่ย โคตรเผ็ดเลย จะอ้วก นี่เพื่อทุกคนนะ เอาแค่นี้เถอะนะ แข็ง โอ้แค่นี้กลิ่นก็มาแล้ว โอ้ยเผ็ด มันเผ็ดที่คอ พอเรากินแล้วก็เรากลืนอ่ะ มันเผ็ดที่คอทุกคนไม่ได้เผ็ดที่ ลิ้นเท่าไหร่ ที่คอ แต่ว่า อร่อยนะ ใช้ได้อยู่ เออลืมบอกคะแนนไปเลยว่าคะแนนอะไรอร่อยที่สุด ลืมบอกเลยทุกคนลืมบอกเลย ขนมรสเผ็ดอะ ขนมรสเค็มอะ ประมาณ ขนมรสเค็มน่าจะให้ประมาณว่า ให้ประมาณ7 7เอ้ยไม่ใช่ให้5 5 เต็ม 10มันค่อนข้างที่ว่าแบบเค็มมากแล้วก็แบบ รู้สึกว่า ไอหรือแบบอะไรยังไงไม่รู้มันบอกอธิบายไม่ถูกต้อง แล้วก็เดี๋ยวขนมเผ็ดนี่ก็เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่า กินตอนนั้นอะไม่ได้ถ่ายคลิปอะมันเผ็ดอย่างวะทำไมตอนที่ถ่ายคลิปมันกินไม่เผ็ดเลย แล้วก็อร่อยด้วยนะ อร่อย เอาวะไม่ใช่แต่ว่า มันอร่อยนี่ มันแค่เผ็ดตอนที่เรากลืนที่คออ่ะ ก็ถือว่า มันตัวก็อร่อย ไม่ใช่แต่ว่า Fatimee เลือกขนมผิดหรือว่าลิ้น Fatimee มัน รสชาติเผ็ดเพี้ยน ไปในตอนที่ เด็กๆว่า อร่อย ชอบไหม ก่อนกินได้เสร็จทุกคนแล้วก็ค่อยถ่ายต่อ <laughs> คำที่หนึ่งคำที่สองคำที่สามไม่เป็นไร คำที่สี่โคตรเผ็ดเลย <laughs> คลิปนี้ไม่ค่อยไม่มีนะไม่มีนะน้ำ อ๋อ กินในเมืองน่าจะมีแหละนะ อร่อยมาก โอ้โห ตอนแรกก็นึกว่ามันจะเผ็ดมากนะขนมมันลูกเนี่ย ที่เผ็ด อร่อย ขอตัวกินกันแล้วกันนะ คนตัดต่อ คุณน่าจะหิวใช่ไหมคุณตัดต่อ บอกตัวเองเพราะว่าคนตัดต่อคือ คนในบ้าน <laughs> มาเชียงฟัน เผ็ดแต่ว่า หลังๆมันเริ่มเผ็ดทั้งคอเผ็ดทั้งลิ้นแล้ว มันเริ่มเผ็ดทั้งลิ้นทั้งคอแล้ว มันเผ็ดแล้วมันเริ่มเผ็ดแล้ว ที่สุดท้าย ที่สุดท้าย โอ้ย เผ็ด กินเข้าไปแล้วมาห้ามนอนเพราะมันจะแบบมันจะกลืนเข้าไปอย่างนั้นอะไปเข้าไปดีจมูกเอาอะ เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว ของหวานดีกว่า กินได้เลย ของหวานลี่ มันจะได้แล้ว เอ้ย ของเผ็ดเมื่อกี้ให้เลยนะ9 เต็ม 10ของเผ็ดคือ ถือว่าอร่อยอยู่9 เต็ม 10เลยของเผ็ดอะ ของหวาน ของหวาน เยลลี่ เฮ้ยทำไมเยลลี่ โอ้ย ตัวที โอ้ย ดูนี่ดูนี่นะทุกคน ดูนี่นะ แป๊บนึง F F ฮะ เอ้ยนี่ได้ หรือ กินก่อนนอนอ้วน งั้นฟาตามียอมอ้วนเพื่อทุกคน แบบว่า ขนมเปรี้ยว ลุ้นสุดเพราะกินบ่อย แล้วก็ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวมากนะ จนแบบว่า ต้องเปลี่ยนสีหน้า เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปทำหน้าปกแล้ว มันยังไม่หายเผ็ดแหละ จากขนมเป็นตกเมื่อกี้ เราจะมันเผ็ดที่ลิ้นที่คอต้องเผ็ดที่หูต่อ หูข้างนี้มันแบบรู้สึกว่าแสบๆอะไรไงไม่รู้อะ มันน่าจะแมลงเข้านะ แล้วคือไปในห้องนอนด้วยเนี่ย ดูดิ เนี่ย ห้องนอนด้วยดิ แล้วมากินในห้องนอนอะ <laughs> โอ้ย เอากินก่อนแล้วกัน ขนมนี้กินเยอะไม่ได้เพราะว่า มันแบบ แต่มันหมดมันแบบ อะไรที่มันนานเกิน เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว อุ้ยตก หวานเนาะน้ำตาลยังติดเลยนะเยลลี่อ่ะ หวาน ขนมเนี่ย มันออกแบบ เดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังดีกว่า มาขนมนี่เลยดีกว่า ขนม หวานเนี่ย ให้เลยนะ8 เต็ม 10มันหวานแบบหวานเกิน เรามาดูขนมเปรี้ยวกันนะทุกคน นี่เป็นรสสตรอเบอรี่นะ แกะผิดทางสตรอเบอรี่นะทุกคนแต่ยี่มาซื้อมา2อันเป็นรสอิมจิกับสตรอเบอรี่แต่น่าจะมีน้องขโมยไปนั่นแหละแต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า เนี่ยมันเป็นสีขาวตรงเนี้ย เวลาโดนน้ำลายเราอะมันจะละลายแล้วก็แบบมันจะออกความเปรี้ยวทันที เดี๋ยวเขาจะมีอะ2 เม็ดติดเลย ฟันผุก็ช่างมันอะ บอกว่าช่างมันเพราะฟันผุแล้ว2 เม็ดเลย ไปนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่า2 เม็ดเนี่ยมันเปรี้ยวมาก ถ้าเกิดว่าฟาติมีกิน แล้ว ถ้าฟาติมีกินแล้วแบบ โคตรแล้วทำหน้าเปรี้ยวอะ ทุกคนอะ กดติดตามฟาติมีเลยเอ้ยไม่ใช่แบบ ถ้าฟาติมีกินแล้วออกหน้าเปรี้ยวอะ ให้ทุกคนอะ เลิกติดตามฟาติมีเลยไม่ต้องมาติดตามฟาติมีเลย โอเคไหมไม่ต้องไปติดตามฟาติมีถ้าฟาติมีทำหน้าเปรี้ยว แต่ถ้าฟาติมีไม่ทำหน้าเปรี้ยว ทุกคนต้องกดติดตามช่อง Fatimee Channel แล้วก็กดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็มาดูกันได้เยอะ กดติดตามนะถ้าเกิดฟาติมีไม่ทำหน้าเปรี้ยวนะ มา3เดี๋ยวขอเลียแค่เลียที่นิ้วนะ เปรี้ยวขนาดเนี้ย เปลี่ยนได้ไหม3 2 1ไม่เปรี้ยวนะไม่เปรี้ยวนะยิ้มยิ้มเฉย ยิ้มเฉย ไม่เปรี้ยวเลยยิ้ม ยิ้มยิ้ม ก็ เป็นลูกอมนะนี่ลูกอมเลย ทุกคนก็ต้องเคยกิน เนี่ยอร่อย เปรี้ยวๆคือแรกๆอะที่กินไปมันเปรี้ยวๆ พอแบบหลังๆปั๊บมันเริ่มหวาน อร่อย เปรี้ยว อร่อยมากๆเลยทุกคน ก็ อุ้ย ลงหมดโอ้ยเหี้ย กล้องตกอีกแล้ว ไปมาพูดเลยนะ คือ ขนมเนี่ย เปรี้ยว รสชาติเปรี้ยวอะ ให้เลยนะ 9เหมือนกัน 9 เต็ม 10เหมือนกัน อร่อย <laughs> อันนี้เดี๋ยวรสชาติได้นะ รสชาติเค็ม เค็มอ่ะ คือมันออกรสชาติอย่างที่บอกเลยมันออกแบบ หวานหวานเค็มๆ ก็บอกได้ว่าให้5 เต็ม 10ถือว่าอันนี้ตกรอบไปเพราะมันน้อยมากๆมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ค่อยอร่อยสิมันก็อร่อยแต่ว่าแบบ คือสำหรับ Fatimee ไม่ค่อยชอบกินชีสเท่าไหร่อันนี้บางคนนะ คือไม่ได้จะแย่สินค้าของเขาแต่ว่าแบบ คือมันอร่อยแต่ว่า Fatimee ไม่ค่อยชอบกินชีสไงไม่ค่อยชอบกินไม่ค่อยชอบกินกลิ่นชีส แล้วก็แบบ ก็นั่นแหละแต่บางคนก็ชอบขนมนี้นะก็ถือว่าขนมนี้อร่อยเหมือนกัน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคน แล้วก็จะไป นี่ รสเปรี้ยว ก็ให้ทั้งหมดเลย9 เต็ม 10เหมือนกัน ให้นะก็คือเพราะว่ามันอะหวานเปรี้ยวแบบอร่อยจริงๆ ส่วนต่อไปขนมหวาน ขอสักชิมนึงนะกัน ก็เหมือนเดิมเลย ให้8 เต็ม 10ก็ ออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนกับลูกอมนั่นเลยส่วนเนี้ย มันโตเนี่ย ให้เลยนะ9เหมือนกับขนมอมเลยนะ คือมันเผ็ดอย่างเดียวไม่มีรสชาติอื่นแล้วนอกจากเผ็ด นะทุกคนไม่มีรสชาติอื่นแล้วนอกจากเผ็ดกับเผ็ดเผ็ดเผ็ด ถือว่าอร่อยมากๆทุกคน โอเคทุกคน ก็จบกันแล้วทุกคนกับคลิปนี้นะทุกคนคลิปช่อง Fatimee Channel กับคลิปชื่อว่า เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานรสชาติไหนจะอร่อยที่สุด แล้วสำหรับทุกคนล่ะทุกคนว่าทุกคนคิดว่า ใน สี่รสชาติเนี่ยทุกคนคิดว่ารสชาติไหนอร่อยที่สุดสำหรับทุกคน ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Fatimee Channel กดไลค์ให้ด้วยแล้วก็กดติดตามให้ฟาติมีด้วยนะทุกคน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปใหม่นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวคลิปใหม่นี้เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคลิปสลับไร่อีกทุกคน แล้วมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงนะในคลิปหน้านี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง Fatimee Channel ด้วย แล้วคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคนว่ารสชาติไหนอร่อยที่สุดสำหรับทุกคน และถ้าเกิดเคยไม่ลองกินขนมอะไรที่ฟาติมีมากินในวันนี้สี่รสชาติเนี้ยก็ไปลองกินกันได้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย